มาแล้วครับ นี่ เอฟ ซี เรา มาจากโคราชนะฮะ พี่วินัย อ่างวดที่แล้วนะครับ นี่ มากี่คนมาในรถเห็นสองคนละ นะฮะ เมื่อเข้าตุ้มเตี้ยมมาโมแต่จอดหักกิ่งไม้ เลย โอ้เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้พี่วินัยมาก็ตอนนี้กราบหลวงปู่สวงแล้วตอนนี้ นี่มาจากโคราช
กูชอบจริงเชียเนาะ ที่เขาหน่นหลังหลังหลังเขื่อนหลังหนุนเนาะ
ใช่ครับ นั่นแหละหลังทิวเขานั่นแหละนั่นคือสันเขต
หลังทิวเขากัมพูชาประเทศกัม
สันเขตแดนไง
โอเคเนี่ย
พูชา
ไหน
เนี่ย
เนี่ยไอ้ที่
นู่น นู่น
ทิศใต้อะ
นู่นน่ะ ประเทศ กัมพูชาเป็นทิวเขา นี่เป็นอ่างไม่ใช่อ่างห้วยยางนะ
เขื่อนโอทลัน
เขื่อนโอทารันใช่ไหม
ใช่โอนี่แปลว่าลำห้วย
ใช่
ทลันเนี่ย ถ้าเติมงูก็เป็น งูเหลือม อ่าห้วยเหลือม
ห้วยเหลือม
อ่า ตอนนี้ตะเต็งไม่ตะเต็งยอมโต๊ดแล้วก็ หุงข้าวครับตอนนี้
เต็งไม่เต็งไม่ต้องโต๊ะเลย
แต่ก่อนไม่ยอมโต๊ดแต่เดี๋ยวนี้ต้องต้องยอมโต๊ดแล้ว
นี่ถูกตรงนี้เองสามศูนย์สามนี่
อืม
เขียนไว้ตรงนี้เนี่ย
เนี่ย
ไปนี่นี่นี่
นี่กระท่อมนี้แหละ ศาลานี่แหละ
เต็งซื้อใบมีดมาแม่เป็นด้ามสมัย
ผมอ่ะผมเคยเห็นแกบ่อยนะเนี่ย
แม่
ไม่ไม่เห็นตัวจริงแกสักที
แม่อ๋อเดี๋ยวต้องออกรายการบ่อยเดี๋ยว
เห็นแต่ในสคริปต์
ดาดาราดารา
อ่า
เดี๋ยวจะเป็นดาราแล้วเอง
นี่ครับจะให้ดูอะไรนะครับ อันนี้ก็เอ่อ เอ่อใบตองที่จะมารองผมที่โกนนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมให้ดูกระถางทูบนะฮะผมให้ดูกระถางทูบเนาะ เนี่ยกระถางทูบ ผมให้ดูกระถางทูบนะฮะ ให้ดูกระถางทูบ นี่ฮะ เห็นเห็นเห็นกระถางทูบชัดไหมครับ
โอ้เนี่ยสมัยสมัยน้องปูท่านอยู่นี่
นี่ เห็นไหมฮะ
อยู่ฝั่งนู้นนะ
เห็นกระถางทูบชัดเนาะ ครับนี่ดูกระถางทูบเลย
อ๋อ
อันนี้ นี่ครับ
ไหนไปบน
ไม่รู้มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
นึกว่าตารางน้องปูอยู่เดี๋ยวนี้
อ่า อันนี้ฝั่งขวานะครับ
ก็หน่อย
ฝั่งขวา
เว้นเอาไว้
อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ
ตามมาอยู่เรื่อย ก็นั่งคุยหมดจะนอนอยู่
อ่าอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่า นี่ ตะเต็งไม่ยอมโต๊ดหุงหุงหุงข้าวแบบโบราณฮะคนก็หน้าตาโบราณโบราณหุงข้าวแบบโบราณอีก
เอาน้ำเขา
นี่
ทำข้าวใส่เกลือ
เอาเทงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทง
เอาแล้วเด้ออ๋อไอ้ท่านโอ้พี่หนูจะเรียกเดี๋ยวเดี๋ยว เอาน้ำเติมเอาน้ำเติมแล้วรินเอาใหม่ไหม
เอามามาอาจารย์มา
อ่า
อาจารย์อยู่ตรงนี้
อ่านี่พี่วินัยก็กำลังดูกระถางทูบแล้วดูกระถางทูบใหญ่เลย โอ้ถ่ายรูปกระถางทูบด้วย
แต่แต่นั่นนี่
ช่วงดูกระถางทูบพี่วินัยก็คิดแล้วคิดอีก
เออ
ฉันไม่น่าจะพลาด
กระถางทูบนะ แล้วฮะพี่หนูได้
หาไม่มีอะไรเนี่ยจะบอกให้
อ่านี่อ่าหาไม่มีแล้วเออ
อยู่ได้ทุกวันเพราะไอ้นี่แหละ
แล้วหาไม่มีนะน้ำที่ น้ำ
กันกันก็ทำมาจากน้ำข้าวสดๆเลย
รินข้าวที่ที่ จาก สถานที่แบบนี้นี่นะครับไม่ใช่ข้าวธรรมดานี่ข้าวนี้หุงโดยการปลูกเสกโดยหลวงปู่สวงนะฮะนั่นท่านนั่งปลูกเสกอยู่ตรงนั้นด้วยหุงข้าวนี้ กินแล้วถูกหัวครับข้าวนี้ เต็งเล่าเมื่อคืนนะแกอาจจะเต็งว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่ผีเขียนเลขให้นั้นฝันหรือว่า
กัน
ฝัน
เห็นเขาเขียนจากนี้ไปเลย
เขียนจากขวา
ไปซ้าย
จากขวาไปซ้าย เขียนที่ที่หลังพระ
โอ้เขียนเขียนก็อะไรสมาน่ะ
เอ่อที่ไหล่
เรียกสมา
อ่าด้านหลัง
หนึ่งสี่ตัวนั้นเขียนหนึ่งสี่
เขียนเขียนที่ไหล่ เขียนที่หัวไหล่ จากขวาไปซ้าย นะครับจากขวาไปซ้าย
บรรยากาศ
เขียนอะไรเขียนเลขอะไรนะ
เรียกนี่ก็ดีไหม
เขียนอะไรนะเลขอะไรนะ
เขียน เขียนเลขสี่ก่อนแล้วเขียนเลขหนึ่งทีหลัง
เขียนเลขสี่แล้วเลขหนึ่งทีหลัง
ครับ
คือขวาสุดเลขสี่เริ่มต้นแล้วก็ฝั่งซ้ายมาเลขหนึ่ง
ครับ
แล้ววันนี้วันที่อะไรอาจารย์
โอ้วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
<laughs> กลับกลับเลยแล้วก็อะไรนะแรมกี่ค่ำนะ
และหนึ่งค่ำเดือนสี่
หนึ่งค่ำเดือนสี่นะฮะแล้ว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 ตะเต็งผีเขียนเลขอะไรให้นะ
หนึ่งสี่ครับ
สี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่
หนึ่ง
ตอนนี้พี่หนูก็ หยิบทูบนะฮะ หยิบมากำหนึ่ง ได้สิบหกดอกพอดีเลยฮะ
ลองลองเอา
อ่าเป็นเลขครูครับเลขสิบหกนี้เป็นเลขครู
มาอยู่ในฟองน้ำ
สิบหกชั้นฟ้านะฮะ
ลอง ลองเอาถังมาเดี๋ยวเลยเอาถังมา
เป็นเลขครูครูใหญ่ด้วย เป็น อ่านี่ต้มปลานะฮะต้มปลาทับทิม แล้วก็ข้าวหุงโดยอ่าตะเต็ง ยอมโต๊ดแล้ว นี่ครับ
ดีเลยเอาหลวงปู่ไอ้หว่าเว้ย
เอ็มร้อยพี่วินัยมาจากโคราชเอาเอ็มร้อยมาถวายหลวงปู่หนึ่งแพ็ค นะครับนี่ อาจารย์สารสก็กำลังเตรียม จะทำอะไรไม่รู้ คอยดูต่อไป หาผ้าขาวไม่ได้เลยเอาเสื้อขาวยอมสละเสื้อขาวแล้ว ตัดไม่จัน
ในจานแต่ผ้าขาวไม่มีก็มีเสือขาวอย่างไรได้ไหมล่ะ
ไม่ได้แล้ว ทีปลาขาวเลย
อ่าเมื่อกี้ก็ทำพิธี ถวายผ้าขาวไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็ถวายอาหารหลวงปู่สวงแล้วก็พิธีทำถวายผ้าขาวโดยอาจารย์เต็งอาจารย์สวย นะครับ
เสร็จแล้วยังไปโกนแล้วก็ใส่ได้เลย
ตอนนี้ก็ไปก็เหลือโกนผมแล้วก็
ใส่ได้เลย
ใส่ชุดขาวได้เลยใช่ไหม
ครับเสร็จแล้ว
อ๋ออันนี้ถวาย เสื้อขาวชุดขาวแล้ว
เจ๊
เป็นพิธีที่ไม่เคย
เชิญทางนี้แล้วก็
มีใครทำมาก่อน
ถวาย สังฆทานจะเท่าไหร่กี่บาทก็ได้กับอาจารย์ที่เขาสวด
ได้ได้
ทำบุญเลย อธิษฐานแล้วก็วางตรงผ้าขาวที่เขาจะบวช ให้อาจารย์เขาสวดให้แล้ว เป็นอานิสงส์ ในทำบุญในป่าเขา
อ่า อ่า
ทำบุญในป่าเขาเนี่ยมันมันบริสุทธิ์ดี
ดันด้นมาไกล อ่า ดันด้นมาไกลเพื่อที่จะมาร่วมงาน
ร่วมงาน
อ่าก็จะได้ร่วมทำบุญ
อธิษฐานแล้วก็
อ่า
ยกผ้าขาวขึ้น
อ่า
วางปัจจัยเสร็จก็ยกผ้าขาวอธิษฐานเลย
อ่า ส่วนส่วนฝ่ายครัวก็ อาหารเตรียมพร้อม นะฮะ อ่านี่ อันนี้อาจารย์เลขนี้เลขมาตำนานยังไงอาจารย์
ดอกปี
อ๋อเลขคำพูดหลวงปู่
ครับ
ดอบปี้
เขียนให้เจ๊ปาอำเภอบัวเชษ
อ๋อเมื่อ
ปีสี่ศูนย์
ปีสี่ศูนย์ งวดนั้นออกอะไรอาจารย์
ช่วงนั้นน่าจะออก ถ้าเขียนเลขนี้มันออกสามสามนะตอนนั้น
เลยอ้าว อันนี้ก็ร่องรอยเทียนเมื่อคืนนะฮะที่จุดจุดเทียนเมื่อคืน สองอันนี้ไหม้สุดท้ายนะฮะ
วางเสร็จท่าน ยก ผ้าขาวขึ้นและอธิษฐานเลยทั้งสองคน ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จทั้งหมด แค่นั้นแหละ
นี่ครับ
ก็บวช
จากองค์
เออเอาเก็บไว้ก่อน
เลย
บวชจากองค์เนี่ย
องค์เดียว
เดี๋ยว
วางแล้วก็ยก ทีละคน
วันนี้บวชเก้าเฮงคนเดียว
พระพุทธธรรมประสงค์
แล้วก็ยกอธิษฐานเลยครับ ธุรกิจการค้าการงานสุขภาพ
ด้วยกันใช่ไหม
ใช่ยกอธิษฐานเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เรียนเลยเสร็จแล้ว
อิมานิมะยังภันเตติจีวรานิสะปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะสาธุโนภันเตภิกขุสังโฆอิมานิติจีวรานิสะปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะทานังเมปริพุทธัง
หมุนแล้ว สังฆทานสุดท้ายปักธงไทยจริงไหม
สุทินังวัตเมทานังอัสวะขยวหังจตุปัจจยังนิพพานังโห
จริงไหม โคราชนะ ตามตำนานเนาะ
ตุ
สังฆทานสุดท้ายเก้าเฮง พระอาจารย์เต็ง
ที่ข้าพเจ้าและลูกหลานทั้งสองได้กระทำไว้ และได้ล่วงเกินหลวงปู่หลวงพ่อทั้งที่เจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีขอเลยขอหลวงปู่สวงซึ่งเป็นองค์ประธานขอได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ลูกแก่หลานนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานปัจจโยโหตุ สาธุสาธุขอให้ลูกมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองอยู่มั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งในประการใดที่ถูกที่ควรจงสำเร็จผลเจริญรุ่งเรือง อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนาสังสุขมีคุณใจเถิดปู่มาขอพรกับปู่เจ้าค่ะ สาธุสาธุวันนี้ลูกอยู่ในวินัยประโยชน์นางหลวงปู่พระจันทร์วันนี้ได้ซื้อมวยใบหมี่โกนมาถวายแด่หลวงปู่ ขอได้โปรดจงรับไปเถิดสิ่งที่ลูกหลานนำมาถวายมีโกนเพื่อที่จะ นำไปปลงผมโกนผมเพื่อที่จะให้ พี่หนูได้บวชทดแทนบุญคุณและ อุทิศให้ อุทิศบุญกุศลให้ ปู่ปู่สวง ลูกจึงนำ มีดโกนเหล่านี้มาถวายแด่หลวงปู่ เพื่อความสุขและความเจริญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานทั้งสองครับ
เออถวายนั่นนะ
อืม
ของถวายนะ
อ่านี่ครับ อาหารมื้อเช้าของเราวันนี้นะฮะ
ลูกหลานป่าเขากินข้าวกินน้ำก็ลูกก็หลานเด้อครับกัน
อืม
เออ
เชิญครับ
นี่แน่เจ๊งดูนะ
อืมอาหารในป่า
ถอนพ่อกันไหมล่ะเธอ
โลเลย
เดี๋ยวหาเดี๋ยวตอนนี้อยู่ผมรู้ไปอยู่จุดไหนบ้าง
ไหน อืม
อยู่นี่นั่นแหละ
นี่ อันนี้ไข่เจียวผสมเขียด
ไข่เจียวมันจมเจียว
เอออันนั้นต้มปลา แตงโม อ่า
แตงโมผสมเม็ดป่ะ
แตงโมนี่เขาปลูกด้วยไอ้นม เอาน้ำนม เป็นน้ำหยด
จะลงอย่างเดียวเนาะ
กินกับกระเดา
ทำไมต้องห้อยสามขวดล่ะ
ในตำนาน
ในตำนานว่า
ซอซอ
ซอ
ซอชุดซอบูซอ
อ๋อ ชุดซอบูซอแต่ทำไมซอสาม
ไปไป
ไอ เอ็มร้อยมัดสามขวด แล้วห้อย
ไม่ต้องกินเลยเนาะ
นะฮะความหมายยังไงไม่รู้ ดูเอานะ ดู
เอ็มร้อยคืออาหารที่หลวงปู่ที่ชอบฉัน
นั่นเจ้าตัวนั่งตรงนู้น
การถวายต้องใช้เชือกมัดถวายเพื่อให้ท่านได้รับ
อ๋อโยงใหญ่เชือกโยงใหญ่วิชาเชือก
ในตำนานวิชาเชือกเดิม
อ๋อครับเอ็มร้อยสามขวดมัดรวมเป็นหนึ่ง นะครับ ความหมายอยู่ในตัวนะฮะ เอ็มร้อยสามขวดมัดรวมเป็นหนึ่ง ถวายหลวงปู่สวงวิชาเชือก ถวายด้วยอาจารย์สาโรธ แต่เอ็มร้อยมาจากโคราช <laughs> อ่านี่ฮะ
คือโค้ดรหัสของหลวงปู่อยู่ในนั้นหมด
เมื่อกี้ ข้าวระเบิดป้องเลยครับเมื่อกี้ นะ
ก็หลวงปู่บอกข้าวระเบิดแล้ว
พี่หนูอุ่นข้าวป๋องแล้วลืม
ถ้าไม่ถูกจะไม่เป็นอย่างนี้
ระเบิดป้องเลยนี่เป็น เหตุบังเอิญนะครับ
มาแล้วข้าวสามสาม